เสากำแพงที่แยกต่างหากจากโรงเรือนโดยปรากฏตามลักษณะของโรงเรือนและกำแพง ในข้อเท็จจริงตามลักษณะการก่อสร้างทั้งสองอย่างเห็นได้ว่ากำแพงและโรงเรือนนั้นสร้างคนละครั้งกันและลักษณะเสากำแพงแยกต่างหากจากเสาโรงเรือน เสากำแพงดังกล่าวจึงไม่ใช่ส่วนหนึ่งของโรงเรือนหรือเป็นส่วนควบอันเดียวกับโรงเรือน อันจะถือว่าเป็นโรงเรือนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งสามหนึ่งสอง วรรคแรก ฉะนั้นผู้สร้างกำแพงจะอ้างว่าก่อสร้างกำแพงรุกล้ำโดยสุจริต เพื่อไม่ต้องรื้อถอนกำแพง ตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและมาพาณิชย์มาตรา หนึ่งสามหนึ่งสอง วรรคแรกดังกล่าวหาได้ไม่ ดังนั้นผู้ปลูกสร้างกำแพงจึงจำต้องรื้อถอนส่วนของกำแพงที่รุกล้ำเข้าไปในที่ดินของผู้อื่น คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองศูนย์สามหกทับสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท ให้คำปรึกษา-ดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ ปรึกษา เท่านั้น ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า หก ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า ห้า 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 ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม หนึ่ง สอง เก้า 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 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกดติดตาม ขอบคุณครับ